สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พบกับใบปอยนะคะอยู่กันที่โชว์รูมของ เอ็ม ซี เก้าเก้า นะคะมีคุณลูกค้าถามมาบอกว่าอยากให้ปอยปอยรีวิวรถ MITSUBISHI TRITON PLUS ให้ชมนะคะก็เอาใจนะตามความเรียกร้องของลูกค้าเลยนะคะวันนี้ก็เลยจัดหนักจัดเต็มให้ทีเดียวนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่เป็น ลูกค้าใหม่นะคะอยากจะแวะเวียนเข้ามาชมตัวรถที่โชว์รูม เอ็ม ซี เก้าเก้า นะคะก็สามารถเดินทางมาได้นะคะที่โชว์รูมของเราเปิดทุกวันตั้งแต่ แปดนาฬิกาถึง หกโมงเย็นตั้งอยู่ถนนเลียบคลองเจ็ดลำลูกกาปทุมธานีวันนี้จะมาแนะนำรถ MITSUBISHI TRITON PLUS เป็นรถปี สองพันสิบหก เกียร์ธรรมดาเป็น cab นะเครื่องยนต์ขนาด สองจุดสี่ ดีเซลนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกระจังหน้ากันดีกว่านะคะกระจังหน้าเขาก็โดดเด่นจริงๆนะคุณลูกค้าสวยงามทีเดียวนะคะกระจังหน้าก็มีสัญลักษณ์ มิตซูบิชินะคะก็แบบโครเมียมนั่นเองเนาะเดี๋ยวเราไปดูรอบๆคันดีกว่านะคะว่าสำหรับเจ้า MITSUBISHI TRITON เนี่ยมันจะสวยงามขนาดไหนเนาะอ่ะเดี๋ยวขอบอกราคานิดนึงนะคะสำหรับ MITSUBISHI TRITON PLUS นะคะเป็นรถปี สองพันสิบหก ราคา เอ็ม ซี เก้าเก้า จำหน่ายที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เก้า บาทออกรถจัดได้ทั่วประเทศไทยจัดได้ทุกอาชีพเพียงแต่ว่าอาชีพของลูกค้าแต่ละท่านจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าโทรมาหาไปปอยได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า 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 หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า ศูนย์ แปด ห้า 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 หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า หรือจะติดต่อที่เบอร์โชว์รูมของเรานะคะก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ สี่ สอง แปด แปด สอง นะคะจัดได้ทุกอาชีพจริงๆนะคะคุณลูกค้าโทรมาสอบถามได้เลยอ่ะสำหรับคุณลูกค้าที่เป็นพนักงานบริษัทนะคะเอกสารสี่อย่างก็มีทะเบียนบ้านบัตรประชาชนสมุดบัญชีย้อนหลังหกเดือนนะคะสำหรับคุณลูกค้าบอกว่ารับเป็นเงินสดออกได้ไหมรับเป็นเงินสดก็ออกได้นะจ๊ะไม่มีสลิปเงินเดือนก็ออกได้นะคะค้าขายไม่มีสลิปเงินเดือนอยู่แล้วนะคะคุณลูกค้านะเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าที่กังวลนะเกี่ยวกับเอกสารไม่ต้องกังวลค่ะคุณลูกค้าอยากได้รถสวยๆอยากได้รถดีๆเป็นรถยนต์ที่คัดเกรดโทรมาเลยค่ะกิ้งกังได้เลยศูนย์ แปด ห้า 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 หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า นะอ่ะเดี๋ยวให้ดูกุญแจนี่เลยแต่เท่สวยงามไหมกุญแจมีสองดอกนะจ๊ะอ่ากุญแจของเขาจะเป็น smart keyless นะคะคุณลูกค้ากดปุ่มตรงนี้ได้นะคะ อันนี้ปิดนะกระจกเขาจะพับเองเนาะถ้าเปิดนี่เลยบางท่านนะจ๊ะหวังดี หวังดีเอามือไปตบคุณไม่ต้องเอาไปตบนะคะเพราะว่ามันเป็นกุญแจแบบเอ่อ smart keyless นะคะคุณลูกค้ามันจะพับเองของเขาอัตโนมัติเลยเพราะฉะนั้นคุณลูกค้ากดตรงนี้ได้เลยบางท่านนะคะซื้อของเยอะรุงรังมากเลยนะคะนี่เลยค่ะคุณลูกค้าเดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะสมมุติไปปล่อยถึงของนะสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะคะ อันนี้ปิดนะอ่าพอเปิดนะ โอเค นี่เลยนะ โอ้โห มันสะดวกสบายมันทันสมัยมากเลยค่ะคุณลูกค้ามันทันสมัยมัน มันสวยนะเป็นกระบะที่สวยแล้วก็กระบะที่แบบว่าในใจด้วยหลาย ๆ ท่านนะคะ กระบะรถในฝันนั่นเองเนาะภายในกว้างขวางมาก ๆ เลยสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนอยากจะเข้ามาชมตัวรถที่โชว์รูม เอ็ม ซี เก้าเก้า ก็สามารถเดินทางมาได้เลยเนาะคันนี้ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดาหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ ตัว GLS Plus นะเลขไมล์ค่ะคุณลูกค้า โอ้โห โอ้โห อ่า นี่เดี๋ยวอดใจรอนิดนึงนะคะ ระหว่างรอค่ะคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์ให้ไปปล่อยด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ อ่าเลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ กิโล โอ้โห ไมล์อะไรจะน้อยขนาดนี้คะคุณลูกค้าเอาเดี๋ยวขอไปดูห้องเครื่องรถดีกว่าว่าจะสวยสดงดงามขนาดไหนเนาะนะคะ อ่า โอ้โห นะคะ ห้องเครื่องนะคะสวยงามนะคะน็อตทุกตัวเราไม่เคยเคลียร์ออก เราไม่เคยแกะออกแม้แต่ชิ้นเดียว เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าที่จะได้รถมือสองนะคะทำไมเขาถึงจะมาออกรถกับ เอ็ม ซี เก้าเก้า เยอะจังเลย เพราะว่าที่นี่เราจะคัดสรรสินค้าที่ดีที่สุดนะ สินค้าที่ดีที่สุดถ้าไม่ดีจริง เราจะไม่กล้าเอามาลงสื่อแบบนี้ เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าอยากจะได้รถแบบนี้ เรียนเชิญกันได้นะ มาชมด้วยตาดีกว่าเนาะที่โชว์รูมของ เอ็ม ซี เก้าเก้า เดี๋ยวขอทวนราคาอีกนิดนึงนะคะ ราคาเจ้ามิตซูบิชิคันนี้นะคะ อยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เก้า บาทออกรถจัดได้ทุกอาชีพ ออกได้ทั่วประเทศไทยนะคะ ออกได้ทั่วประเทศไทย คนแบบนี้นะพูดจริงทำจริงนะคะคุณลูกค้าค่างวดคันนี้ผ่อนเดือนละ เก้าพันแปดร้อยสี่สิบหก บาท แปดสิบสี่ งวดนะคะยังไงก็ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ